สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับประจำวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเรากลับมาพบกับสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกนะครับกับรายการ Seed นะครับวันนี้เช่นกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีผู้ป่วยที่อยู่บ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่หรือญาตินะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องติดเตียงนะครับหรือว่าเป็นผู้ป่วยแบบประคับประคองตรงนี้นะครับเราบอกวันนี้นะครับเราห้ามพลาดเลยนะครับศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับเรามีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มผู้ป่วยตรงนี้นะครับวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นเรื่องศาสตร์แผนไทยกับการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองนะครับวันนี้นะครับทางรายการเราได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้งสองท่านนะครับก็คุณหน้าคุณตากันเป็นอยู่ดีนะครับ
อืม
ท่านแรกนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์ณัฐพร ฤทธิ์สืบเชื้อนะครับแพทย์แผนไทยปฏิบัติการครับสวัสดีครับคุณหมอโดนัทครับอีกท่านหนึ่งนะครับแพทย์แผนไทยไปรมารัตนพรนะครับแพทย์แผนไทยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ทั้งสองท่านเป็นแพทย์แผนไทยนะครับจากสถาบันการแพทย์แผนไทยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับวันนี้นะครับเราก็พูดกันถึงเรื่องศาสตร์แผนไทยกับการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองกันนะครับเอาเรามาเริ่มที่คุณหมอโดนัทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การแพทย์แผนไทยนะครับกับโครงการนี้นะครับผู้ป่วยประคับประคองเนี่ยเราได้ดำเนินการโครงการนี้นะครับมีความเป็นมาเป็นไปและผลการดำเนินการเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือณตอนนี้นะคะแรกเริ่มเดิมทีเลยอะค่ะก็คือในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองเนี่ยค่ะมีการคือจริงๆแล้วมันอยู่ในระบบสุขภาพของเราเนาะแต่ว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนงานเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดๆเลยก็คือตั้งแต่ในปีเอ่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ อืม
เลยที่มีค่ะคือทางกรมเราอะค่ะมีการขับเคลื่อนงานร่วมกับทางสำนักปลัด
อืม อืม
นะคะแล้วก็มีการทำโครงการขึ้นมาค่ะทีนี้ในเรื่องของในในมุมของแผนไทยอะค่ะก็ได้รุกเข้าไปในการขับเคลื่อนเนื้องานตรงนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะพี่เอกค่ะ
อืม ครับก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุข
ใช่เลยค่ะ
แต่แพทย์แผนไทยเราเข้าไปมีบทบาทอย่างไรเกี่ยวกับผู้ป่วยกลุ่มนี้ตรงนี้นะครับ
ใช่ ค่ะในเรื่องของบทบาทอะค่ะก็คือตอนณตอนนี้ค่ะคือเราก็มุ่งเน้นให้แพทย์แผนไทยอะค่ะ
อืม อืม
เติมเต็มในเรื่องขององค์ความรู้ที่จะเอาไปใช้ประยุกต์ใช้กับคนไข้รวมทั้งสื่อสารกับสหวิชาชีพค่ะ
อ๋อ ครับ
ว่าในส่วนของแผนไทยเนี่ยมีการดูแลผู้ป่วยอย่างไรมีเนื้อหาอะไรมี
อืม
องค์ความรู้วิชาการอะไรบ้างที่สามารถที่จะเติมเต็มในส่วนของระบบสุขภาพในเรื่องของ palliative care หรือที่เรียกว่าการดูแลผู้ป่วยระยะประคับประคองนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่ากลุ่มผู้ป่วยตรงนี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับปัจจุบันนี่เยอะมากเลย
ใช่ค่ะเยอะมากเลย
แบบสูงอายุก็จริงนะแต่แบบ
อ่
ค่ะ
ว่าบางทีเราไม่ได้แข็งแรงหรือว่า
า ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
ไม่ได้ ไม่ได้ตามอายุอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบเจ็บป่วยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
อ่า ใช่
ใช่
แบบเป็นอัมพาตอัมพาต
ค่ะ อืมใช
นะครับนอนติดบ้านติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่า
่
ค่ะ
กลุ่มนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นภาวะที่เหมือนกับว่าคนไข้เองไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่ามีพึ่งพิงในเรื่องของญาติเข้ามาดูแลตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับและศาสตร์แผนไทยต้องถามนิดนึงว่าตรงเนี้ยเราเข้ามามีบทบาทเยอะไหมครับที่ว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยกลุ่มนี้ครับ
อือหือเรียกได้ว่าเยอะเลยค่ะคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์ความรู้อะ
อืม
เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของอาหารการกินเลยใช่ที่จะต้องเหมือนกับว่ามีในเรื่องของอ่ะมันมีในเรื่องของสมุนไพรเนาะที่มาช่วยเติมเต็มตรงนี้ได้ยาสมุนไพรด้วย
อ๋อครับผม อืม ครับ อ่ะ
ต่างๆตรงนี้ก็คือสามารถที่จะมาเชื่อมร้อย
อืม
ในการดูแลผู้ป่วยตรงนี้ได้เลยค่ะ
เอาละครับเกริ่นขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับทั้งเรื่องอาหารเรื่องสมุนไพร
อืม ได้เลยค่ะค่ะ
ค่ะ
กับการดูแลอะไรอย่างไรหรือจะมีการออกกำลังกายยังไงเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกัน
ใช่ อา ค่ะ
เอาละครับมาถึงคุณหมอเก๋เนาะเอาละครับภาพรวมเราต้องเข้าถึงภาพรวมการ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ดูแล ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะดูแลยังไงในฐานะที่ว่าคุณหมอเป็นสหวิชาชีพหรือก็เป็นแพทย์แผนไทยตรงนี้ด้วยที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้ครับ
อ่า เป็นผู้ดูแล ค่ะ ก็คือในในส่วนนี้เนี่ยก็จะขอเอ่อพูดในเรื่องเอ่อในในแนวทางเวชปฏิบัตินะคะต่างๆที่ในมุมของผู้ให้บริการนะคะก็คือแพทย์แพทย์พยาบาลนะคะสหวิชาชีพทุกทุกทุก
ครับผม อืม ครับ
สาขาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพบำบัดก็ก็ด้วยนะคะ
อืม
ใช่ใช่
ครับ
รวมถึงนักโภชนาการ
อืม
เนี่ยจะต้องอยู่เป็นองค์ประกอบร่วมกันอยู่ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ
อืม
เท่าที่ผมมานี่ฟังมานี่แทบจะครบวงจร
ค่ะ
ใช่
ของของของกระทรวง
ทั้งหมดเลย
เรียกได้ว่า
สาธารณสุขเลย
ใช่เลยค่ะใช้ระบบ
ระบบสุขภาพเลยค่ะ
ครับอ๋อ
สุขภาพทั้งหมดเลย
โอ้โหเราไม่ใช่ว่ากรมแพทย์แผนไทยเรากรมเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
เราไป connection ไปกับเขาหมดเลยตรงนี้
ใช่เหมือนเป็นเครือข่าย
ใช่ค่ะ
ครับ
เลยอะค่ะในการผลักดันเรื่อง
และเราวาง
ค่ะ
วาง การดำเนินการอย่างไรบ้างตรงนี้ครับที่ว่าเราจะให้เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้อย่างไรครับ
อ๋อ ค่ะก็คือถ้าในส่วนของแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะ
ครับผม
ในอ่าเราเมื่อเราได้เขาเรียกว่าผ่านผู้ป่วยเนี่ยผ่านการวินิจฉัยมาแล้วล่ะ
อืม
อืม
ว่าเป็นผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มนี้
อืม
จะต้องดูแลในระยะประคับประคองหรือเรียกว่า palliative care เนี่ย
อือฮึ
ครับผม
ค่ะ มาปุ๊บเนี่ยจะมีการส่งต่อมาที่อาจจะเป็นคลินิกหรือว่าเป็นสถานพยาบาลที่
อืมที่เขารักษา
เฉพาะ
อืมใช
เฉพาะใน่แต่ละชุมชนในแต่ละโรงพยาบาล
อ่า ครับ
ค่ะ
เขาจะมีเหมือนเป็นแผนกหนึ่งเลยอะค่ะ
อืม
ครับ
ใช่ที่ดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะคะซึ่งจะทำหน้าที่
อืม
ผู้ที่จะมีทำหน้าที่ในการดูแลเนี่ยก็คือทั้งแพทย์
อือฮึ
อืม
แพทย์แผนไทยพยาบาลกายภาพอย่างที่เล่ามาเนาะ
ครับ ครับ
ผ่านการวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วเราจะประเมินค่ะ
อือฮึ
อืม
แพทย์แผนไทยจะเข้าไปประเมินนะคะว่ามีการ ตัดผู้ป่วยกลุ่มนี้จะต้องให้ยาไหม
อือฮึใช่
อืม
อ่าหรือกลุ่มนี้เนี่ยให้ยาไม่ได้
ค่ะ
จะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
อา
อย่างเช่น
อืม
ใช่
ถ้าให้ยาไม่ได้ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องใช้การ กายภาพ
อืมใช่
อ่า
อ่ากายภาพหรือบางกลุ่มมีมีมีพูดถึงในเรื่องของการทำสมาธิ
ช่วยด้วย
ครับ
นะคะก็คือที่กำลังเกริ่นนี้ก็คือเรื่องของหลัก
อืม
อืม
ธรรมานามัย
ใช่
อ๋อ
อ
อา
เอาอย่างนี้เพื่อสมมุติผู้ป่วยบางท่านเนี่ยสมมุติ
าใช่
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เคสเนาะ
มีอาการเส้นเลือดในสมองแตก
อา
นะครับตรงเนี้ย
ค่ะ
อา
บางทีเขาฟื้นมาบางทีเขายังรับกับสภาพ
อ
ค่ะ
ร่างกายอะไรตรงนั้นไม่ได้
ืม
อา
แพทย์แผนไทยเราก็มามีส่วนตรงตรงนี้ละที่กำลังจะบอกเรื่องสมาธิอะไรตรงนี้
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะถือถ้าถ้าเขาผ่านการประเมินเนาะ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับถ้าเราดูแลตรงนี้
อย่างที่บอกคือต้องมีการประเมินก่อนว่าใครเนี่ยสมควรที่จะอยู่ในกลุ่มนี้
อืมอืม
อืม
อ
อ๋อ
เหมือนเขาจะมี
า
step มา
ใช่มีใช่
ครับ
ค่ะว่า level เนี้ย
ค่ะ จะมี detail ใช
อ๋อ
เราสามารถ่ที่จะเข้าไปดูแลได้แล้วหรือยัง
อ
ครับ
ใช่มันจะมี
า
อืม
เหมือนกับว่ามีในเขาเรียกว่าใน
ค่ะ
<coughs>
เหมือนกับว่าเป็นทีมเป็นทีมสหวิชาชีพที่เข้าไปดูแลผู้ป่วย
อืม คอยวิเคราะห์
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับคอยวิเคราะห์แล้วก็เหมือนแบบว่าเออประมาณนี้การรักษาเนี่ยเออแผนไทยเข้ามามีบทบาทตรงนี้ได้แล้วนะ
อาใช
อาเขาจะมีการประชุมกัน
กล้ามเนื้ออ่อ่นแรงเข้ามานวดได้อะไรได้
อืม
ใช่
ผมเข้าใจประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เวลาประชุมเนี่ยค่ะ คือองค์ประชุมนี่คือแบบว่าเป็น
ครับ อืม
มีครบเลย
ครบองค์ประชุมเลยทู
แพทย์พยาบาลเภสัช่
ใช
โอ้
แพทย์แผน
ใช่
โห
ไทย
คัดกรองกัน
นักกายภาพบำบัด
เอางี้เราเริ่มเข้าใจแล้ว
ใช่
ใช่
อา
นะครับท่านผู้ชมก็เข้าใจเหมือนผมนั่นแหละตอนนี้ว่าถือว่าทุกอย่างมีบทบาทสำคัญเท่าเทียมกันหมดแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใครจะมีบทบาทอย่างไรก็คือตามและสาขาวิชาชีพหมอ
ค่ะ ถูกต้อง
ต้อง
พยาบาลรวมถึงแผนไทยเราจะเข้าไปอยู่ตรงไหน
ในส่วนไหน
ใช
เอาละครับใน
่
ใช่ค่ะ
กรณีถ้าเราแพทย์แผนไทยเนี่ยเราเข้าไปอยู่กลุ่มนี้ละ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเราเข้าไปมีบทบาทอย่างไรบ้างในคนไข้ที่ผ่านมานะครับ
อืม
อา
ที่เราให้การรักษายกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ เอาง่าย ๆ เลย กลุ่มคนไข้ที่ต้อง อ่า ง่าย ๆ เลย คนไข้ที่
ครับ
ที่ดูแลตัวเองไม่ได้ หรือว่า
อืม
อืม
ต้องมีพึ่งพิงเนี่ย
เออ
ภาวะข้อติด
ผะ ใช่ข้อติดใช่
อืมใช
อ๋อ
เพราะว่าเขาขยับไม่ได้
่
ครับผม
ถูกใช่
มีข้อติดอะไรอีกตามมา ท้องผูก
อา
เพราะว่าพอร่างกายเราขยับไม่ได้
อืม
เรื่องภาวะการย่อยมัน
หรือว่าอาภาวะการย่อย
อ๋
ก็จะผิดปกติ
การเผาผลาญ
อ
ค่ะ
ต่าง ๆ เนี่ยคืออาการหลัก ๆ ที่จะเป็น ที่จะพบในผู้
ครับ
ใช่
ป่วยกลุ่มนี้
ครับ
เราก็จะมีการออนยานะคะ
อืม
ให้ยาแต่เป็นยาสมุนไพร
อา
ใช
ครับผม
่
นะคะ แต่ว่าการจะให้ยาเนี่ยก็ต้องมาดูอีกเนาะ Drug Interaction
อา
อ
ต่าง ๆ
ว่ามัน
า
ว่า
จะไป
ไปกระทบหรือว่ามี
อืม
ตีกันของยาหรือเปล่า
ผลกับ อืมใช่
ครับ
อันนี้ก็
ไปกระทบกับยาที่แผนปัจจุบันให้ไหม
อืม
อันนั้นก็มีการพูดคุยแล้ว
อืม
อาอ๋
อา เริ่มมีการ อา discuss
ใช
อคือ
กันแล้ว
่
แลกแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ
ใช่ อ่าว่าอย่างเคสนี้ อะจะให้
<clears throat>
จะให้สมมุตินะคะเคสเคสคนไข้ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยจะให้
ครับผม
อ่า มะขามแขก
เออ
สมมุติอ่า
อืม
แต่ผู้ ผู้ อ่า แผนปัจจุบัน แพทย์แผนปัจจุบันบอกว่าเคสนี้มีภาวะ อ่า ลำไส้อุดตัน
อืม
เราก็ต้องดู
อ๋อ
ก็จะ
แลเราให้อะไรแทนประมาณ
ไม่ได้ อือฮึ
อ๋อ
นี้ค่ะ ก็คือเราต้องมา
ครับ
discuss กันต่าง ต่างๆ นานาบางเคสเนี่ยอาการเดียวกันแต่ให้ยาคนละ
อืม
คนละอย่าง
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
อาใช่ค่ะ
ครับอ่าอย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้พูดถึงเรื่องข้อติด
ค่ะ
อา
นะข้อเข่าข้อแขนอะไรติด
ใช
อา
อะไรอย่างงี้
่อันนี้เจอ
ด้วย อันนั้นด้วย
อันนี้
แทบทุกเคสเลยค่ะ
ทุกเคสเลย
ด้วยค่ะ
ผมถามอย่างนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ถ้าติดเตียงจะมีอาการอย่าง
ค่ะ
อืม
นี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับอย่างแรกเลยเรายังไงก่อนในกรณีถ้ามีข้อติดตรงนี้ครับ
กายภาพ
ใช่
อา
ฤาษีดัดตน
อืม
อืม
มณีเวช อา อันนี้คือสิ่งที่ทางแพทย์แผนไทยเนี่ยสามารถให้กับผู้ป่วย
อา
แนะนำให้กับผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยเนี่ย
ครับ
อืม
ให้ไป อ่าปฏิบัติตามได้
คือบางทีเราอาจจะสอน
เออ
ใช่
คนไข้แต่ว่า คือในลักษณะที่ว่าหมอเองอะค่ะอาจจะไม่ได้
อ่า
อืม
แบบว่าอะไปอยู่กับคนไข้ได้ตลอด
อยู่ด้วยตลอด
ครับ
เวลาแต่คนที่
ใช่
อืม
อยู่ด้วยตลอดเวลานั่นคือญาติของเขา
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เราก็จะสอน
ค่ะ
องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ค่ะให้ญาติได้รับรู้ไปด้วย
ครับ อ๋
ใช
คือเราจะ
่
อ
ไม่ได้รักษาแบบว่าจากหมอไปที่คนไข้โดยตรง
อืม
อืมใช่
ครับ
แต่เราจะรักษาโดยรวมเลยทั้งครอบครัวเลยญาติใครบ้างที่อยู่กับคนไข้
ครับ
ค่ะ
รักษาคือรักษาใจทั้งคนไข้ทั้งใจทั้งญาติด้วยอะค่ะ
เท่าที่ผมฟังมา
อือฮึ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แค่สหวิชาชีพอย่างเดียวละคุณหมอโดนัทขยายความว่า
ใช่ อืม
เราต้องไปถึงแบบสมมุติพ่อแม่มีอาการอย่างเงี้ย
อืม
ใช
ใช่
ลูกก็ต้องรับรู้ด้วยว่าต้องดูแลเขายังไง
่ ใช่
ใช่
ใช
ต้องขยับร่า
ถูกต้อง
่
งกายเขาโอ้ขยับไปดังก๊อกเลย
ใช่นี่
ค่ะ
<laughs> ยกตัวอย่าง <chuckles>
<laughs> แต่ยังไม่เป็นนะครับยังไม่เป็น อันนี้หมายถึงว่าเนี่ยสมมุติเรา
ค่ะ
ตามเขาบอกบางทีผมนั่งก๊อกอย่างเงี้ยเขาบอกเอ้ยมีลมอั้นและอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่
ประมา
า
า
ณนี้เหมือนกันครับก็ต้องคอยขยับกล้ามเนื้อขยับยังไงอะไรยังไง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต้องมีส่วนร่วมกันหมดเลยตรงนี้
ใช
อัน่นี้คือหัวใจเลยค่ะ
ครับ หัวใจเลยใช่ไหมครับ
อืมเพราะว่า
หัวใจของผู้ป่วยกลุ่มนี้เลย
เพราะว่าใน
ครับ
ใช่
ในเอ่อระบบสุขภาพอะค่ะการที่
อืม
อืม
จะให้หมอหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์อะค่ะครบองค์หรือว่าเอื้อต่อคนไข้ทุก
อืม
ทุกคนใช่
คนเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้คือเป็นไปไม่
ใช่
อืม
ได้หรอกถ้าเรามองภาพความจริงเนาะแต่
ครับ
ค่ะ
คนที่อยู่ด้วยกันกับผู้ป่วยอะทุกเวลาตลอดเวลาเห็นเขาตลอดอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืม
ก็คือญาติเราก็เลยเอาองค์ความรู้เนี่ยไปสอนให้กับญาติด้วย
ครับ ต้องถามมาที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาที่เราดำเนินโครงการมาแล้วตั้งแต่ปีห้าเก้าเนี่ยนะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อยากจะรู้ว่าผลตอบรับนะครับผมอยากจะถามว่า
อ
อืม
ืม
ผลตอบรับจากการใช้แพทย์แผนไทยด้วยและการที่ญาติดูแลผู้ป่วยอย่างนี้ด้วย
อือฮึ อือฮึ
เราต้องเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ
ใช่เรามีข้อมูลตรง
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นไงบ้างครับ
นี้อยู่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเล่าในเรื่องอ่าเคสที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยมีการอ่าคล้ายๆกับ
อ่า
เอ็ม โอ ยู อะค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ร่วมกับทางวัดคำประมงที่จังหวัดสกลนครค่ะก็
อืมครับผม อ๋อ
ค่ะ
คือถือว่าเป็นต้นแบบของ
ค่ะ
ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะประคับประคองเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม
ก็คือที่เนี่ยจะเป็นอ่าเป็นสถานทางปฏิบัติธรรมเนาะที่มี
ครับ
ค่ะ
การดูแลในเรื่องของผู้ป่วยในระยะประคับประคองอะค่ะก็คือถ้าหากว่าใครส่วนใหญ่อะค่ะจะเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของมะเร็ง
อืม อืม
แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็คือทางทางวัดเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้น
อืม
ครับ
ก็คือถ้าหากว่ามีปัญหาในเรื่องของระยะประคับประคองเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอ่าเหมือนกับว่าไปเรียนรู้แล้วก็ไปอ่าขอการรักษาจากที่ที่สถานอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นสถานปฏิบัติธรรมอะค่ะเป็นวัด
อืม อืมครับ เป็นวัดแต่ก็คือมีสถานปฏิบัติธรรม
คำประมงใช่
ค่ะ
ใช่ก็คือมันจะลักษณะเหมือนกับว่ามีโรงพยาบาลอยู่ในนั้นเลยอะค่ะ
มีใช่
ผมเคยไปเนาะ
ค่ะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยประมาณปีสองปีละ
ค่ะ
เข้าไปเนี่ยวัดก็ส่วนวัด
ค่ะ
ค่ะ
ครับมุมรักษาพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลไกลๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
เลย
เป็นโรงพยาบาล
ค่ะคือมันใหญ่
นะครับ
เลยค่ะ
มากข้างในแล้วก็มีการแบ่ง
ใช่
อืม
โซนเรียบร้อยเลยก็คือมีการแบ่งโซนว่ามีโซนปลูกสมุนไพร
อืม
มีโซนอ่าผู้ป่วยเนาะมีโซนอ่าพักของญาติมีโซนแห่งการเรียนรู้คือเขาก็จะเหมือนกับว่าแยกกันชัดเจนเลยอะค่ะว่าโซนไหนก็ถือได้ว่าคือเป็นได้ทั้งแหล่งการเรียนรู้ด้วยเป็นได้ทั้งอ่า
อืม อืม อืม
เหมือนเป็นโรงพยาบาลที่ให้การดูแลรักษาคนไข้ด้วย
ครับ อืม
แล้วก็เป็นทั้งวัดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ต้องบอกว่าจิตใจร่างกายอะไรไปกันหมดเลย ตรงนี้เราก็คือได้ตรงนี้เลย
ใช่
ผลตอบรับที่ทราบมาก็โอเคนะครับคนตอนนี้ก็เยอะมากแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่คือ ณตอนนี้ก็คือผลจากผลการตอบรับที่เราติดตามมาในตั้งแต่เราเริ่มทำโครงการนี้เรื่อยมาค่ะก็มีการเก็บข้อมูลแล้วก็ณตอนนี้ทางกรมการแพทย์แผนไทยของเราอะค่ะกำลังเริ่มจัดตั้งหลักสูตรค่ะเป็น
ครับ
อ่า
หลักสูตรการดูแลเพื่อที่จะให้เป็นมาตรฐานขึ้นมา
อืม อืม
ค่ะ
สำหรับใช้ดูแลผู้ป่วยอะค่ะแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารกับสหวิชาชีพได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้นแบบที่เราเห็นครบวงจรเลยเป็นองค์รวมตรงนี้เลยนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
คุณหมอนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ แล้วเราพูดมาถึงเรื่องคุณหมอนะครับหรือพูดถึงเรื่องญาติที่ต้องดูแล
อืม
และคนป่วยล่ะ คนป่วยบางทีว่าเราฟื้นมาแล้ว
อืม
อ
อืม
สภาพจิตใจเราดีขึ้นแล้วอะไรแล้ว
า
พร้อมที่จะเราต้องทำยังไงให้เราอยู่ต่อนะ
อืม
อ
อ
ครับ มีสภาพจิต
า
ืม
ใจร่างกายที่ดี มีข้อแนะนำผู้ป่วยกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
อืม
ในเมื่อเขาฟื้นมาแล้วตรงนี้แล้ว
อือฮึ
โอเคอันนี้ใช้หลักธรรมานามัยอย่างที่เกริ่
อ
โอ้โ
นไป
าใช่
หครับ
ใช่ค่ะธรรมธรรมานามัยประกอบไปด้วยธรรมชาติและอนามัยนะคะ
ครับ อืม
อือฮึ
ประกอบไปด้วยสามอ่าสามอย่างนะคะ
อืม
กายานามัยจิตตานามัย
ครับ
ค่ะ
ชีวิตานามัยนะคะตรงตัวเลยกายกายานามัยคือเราต้องออกกำลังกาย
ครับผม เออ
อืม
เคลื่อนไหวนะคะอันนี้เป็นการฟื้นฟูปรับสภาพร่างกายไม่ให้เกิดอ่ะเมื่อกี้ข้อติด
อืม อา
อา
ใช่ไหมอ่าเราก็จะป้องกันตรงนั้น
ใช่ จะเจอกันเยอะ
ฤาษีดัดตนอะไรอย่าง
ได้ ถูกต้อง
อาใช
นี้ก็ถือว่าอยู่กลุ่ม่นี้ด้วย
มณีเวชใช่
ค่ะ
อ่าครับอืม
ใช่ค่ะคือการออกกำลังกายต่างๆนั่นเองนะคะ
ครับ
จิตตานามัยกายแล้วต้องจิต
ครับ
อืม
อ่ากายคู่กับจิตจิตตานามัยคือใช้หลักธรรมทางศาสนาของแต่ละคนไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธเท่านั้นนะคะ
อืม อืมครับ
อืม
ยึดหลักปฏิบัติของศาสนา
อืม
นะคะเพื่อประกอบอ่าเขาเรียกว่าประกอบให้จิตใจเราเนี่ยอ่าอยู่ในสภาวะที่สงบนิ่งที่สุด
อืมค่ะ
อืมครับ
นะคะสุดท้ายคือชีวิตานามัยเป็นหลักการดำรงชีวิตที่ดี
เออ
ค่ะ
นะคะเพื่อให้คุณภาพชีวิตเนี่ยสมบูรณ์แบบ
อืม
สมบูรณ์แบบในที่นี้หมายความว่าสุขภาพ
เออ
ทั้งกายทั้งใจค่ะ
ค่ะ
ในดีเทลในตรงนี้ค่ะจะมีเริ่มขายของ
อืม อา เชิญเลยครับเชิญเลย
<laughs> ขออนุญาตขายหนังสือ
บางท่านนะคะฟัง
แนะน
ครับ
อาจจะไม่เข้าใจ
ำ
<clears throat>
คืออะไรเนาะที่เกิดไป
อืม
สองเล่ม
เนี่ยค่ะ ข้อมูลต่างๆนะคะก็คือเรากลุ่มงานวิชาการเวชกรรมนะคะ
อืม
ครับ
ได้ได้จัดทำนะคะเป็นคู่มือหนังสือนะคะเรื่องการดูแลผู้ป่วยระยะประคับประคองโดยตรงนะคะจะมีในส่วนของสำหรับแพทย์
ครับ
อืม
สหวิชาชีพ
ใช่
ครับ
นะคะเป็นเกณฑ์มาตรฐาน
แล้วก็จะมีเรื่อง
ซี พีจีต่างๆ
เกณฑ์ซี พี จี
อืม
ใช่ค่ะ
แนวทางปฏิบัติเนาะสำหรับบุคลากรที่อยู่ในสถานพยาบาลนะคะก็สามารถที่จะอ้างอิงหรือว่าใช้แนวทางในเล่มนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า
อันนี้ถ้าสมมติว่าอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ใช
น่า
หรือโรงพยาบาลชุมชนอะไรหรือทั่วไปอะไรพวกนี้
่ ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอจะประสงค์นี่
ได้
ได้เลย
ขอได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอได้เลยค่ะ
ทำหนังสือมาได้เลย
ขอได้เลย
ใช
ค่ะ
่
ที่หน่วยงานไหนครับอีกทีหนึ่ง
อ่าที่สถาบันการแพทย์แผนไทยนะคะกลุ่มงานวิชาการเวชกรรมไทยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกอ่
ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ
ใช
าค่ะ
โท่รเข้ามาติดต่อได้เลย
ใช่
อา
นะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โทรหาหมอเก๋หรือหมอโดนัทได้เลยและ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อีกเล่มหนึ่งของผมเนี่ยคู่มือการ
อีกเล่มหนึ่ง
อา
ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง
ใช
ค่ะ
แบบบูรณาการอันนี้แจก
่ อา
อ่า
ให้กับท่านใดครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยค่ะคือเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของสถาน
อันนี้จะเป็น สหวิชา
อืม
บริการไปแล้วเนาะอันเนี้ยก็คือเหมาะสำหรับประชาชนด้วยค่ะก็คือไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะอ่าบุคลากรที่อยู่ใน
อ่าใช่
อืม
สถานพยาบาลเท่านั้นแต่ในเล่มเนี้ยยังพูดโดยรวมถึงอ่ะรวมถึงญาติที่มีอ่ะผู้ป่วยอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าอาจจะเป็นผู้ป่วยตัวผู้ป่วยเองอยากจะเรียนรู้ว่าเราอ่ะเป็นแล้วนะแต่จะต้องปฏิบัติตัวยังไง
อืม เออ ครับ อ๋ อ
ใช่
หรือว่าเรียนรู้ยังไง
ที่เราเกริ่นๆเมื่อสักครู่นี้
จะทำยังไงต่อใช่ค่ะ
ใช่คือเล่มเนี้ยจะบอกไว้หมดเลยค่ะ
เมื่อกี้ผมอ่านดูคร่าวๆเปิดดูคร่าวๆ
อะฮะค่ะ
ค่ะ
มีทั้งเราต้องดูแลตัวเองยังไงนะ
ใช
ค่ะ
ครับอาหาร
่
ค่ะ
อะไรต้องรับประทานยังไงตรง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี้
เขาก็
ใช่ค่ะ
นะครับ
จะบอกตำรับยาต่างๆ
อืม
ยาสมุนไพรต่างๆ
เออ
แล้วก็การดูแลตนเองในภาวะที่คือไม่สุขสบายอะค่ะ
ครับ
อาจจะมีภาวะแบบเครียด
อ๋อ
ภาวะนอนไม่หลับอะไรต่างๆที่มันจะ
อืม
อืม
เกิดขึ้นได้ในระยะผู้ป่วยประคับประคอง
โอ้ถ้าเราออกมาพูดไม่หมดแน่เลยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ
ใช
นาทีวันนี้นะครับเราก็อยากจะให้ทุกท่านที่สนใจก็ติดต่อไป
่ ค่ะ ใช่
ค่ะ
ได้นะครับ
ติดต่อมาได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ประสงค์ขอเข้ามาได้เลยเอาละครับช่วงสุดท้ายของรายการ
ใช่ อ
ค่ะ
อยากจะให้สองท่านนะครับได้ฝากอะไรนะครับ
า
ค่ะ
กับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับหรือว่าญาติผู้ป่วยที่ต้องดูแลผู้ป่วยครับเริ่มจากที่คุณหมอเก๋ก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ขออนุญาตพูดพูดในมุมของสหวิชาชีพนะคะหรือแพทย์แผนไทยนะคะก็คือถ้าน้องๆแพทย์แผนไทยที่
ครับ
ดูอยู่เนาะแล้วก็ มีภารกิจหลักที่ต้องดูแลในเรื่องผู้ป่วยระยะประคับประคองนะคะแต่ยังไม่ไม่มีแนวทางหรือยังไม่แน่ใจในแนวทางความรู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไงเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะสามารถ ประสานมาที่กรมการแพทย์แผนไทยนะคะ
อืม
ใช่
แล้วก็มานำองค์ความรู้เล่มนี้เนี่ยไปเป็นแนวทางได้เลยและที่สำคัญค่ะในเร็วๆนี้เนี่ยเราจะมีจัดอบรมนะคะแพทย์แผนไทย ทั่วประเทศนะคะ
อืม
อ่าครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมีทั้ง เลคเชอร์เนาะเป็น
อา
อืม
เลคเชอร์แล้วก็มีปฏิบัติ
ค่ะ ใช
ครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ
่
อ่า
อืม
ใช่
นะครับเดี๋ยวถ้ามี
รอรอฟังข่าวอ่าเรา
มีออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเชิญมาให้ออกรายการ Seed Channel ได้อีก
ใช่เดี๋ยวจะเชิญทั่วประเทศเลยใช่
ใช่
นะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นข้อมูลสิ่งดีๆเราต้องเผยแพร่
ใช่ใช่ค่ะ
อะฮะ
นะครับแล้วคุณหมอโดนัทครับ
อันนี้ก็
อยากจะฝากอะไรนะครับ
เมื่อสักครู่นี้คือคุณหมอเก๋ก็พูดถึงในเรื่องของประเด็นของสหวิชาชีพแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยวโดนัทขออนุญาตพูดในมุมของผู้ป่วยแล้วก็ญาติที่มีผู้ป่วยอยู่ในบ้านละกันเนาะก็คืออยากจะฝากถึงทุกๆคนเลยค่ะที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาว่ามีคนไข้อยู่ในบ้านมีภาวะติดเตียงหรือว่าภาวะที่จะต้องดูแลระยะประคับประคองอะค่ะ
สาชีพใช่ อ่า อืม
อืม
ก็คือ อยากจะให้กำลังใจทุกคนก่อนเลย
อา
ครับอืม
เนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าในส่วนของระบบสุขภาพเนี่ยเราเองคือทั้งหมดเลยใช่ไม่ทอดทิ้งแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจคือณตอนเนี้ยถ้าหากว่าผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยท่านใดยังหาทางออกไม่เจอคือเป็น
ใช่ๆ ไม่ทอดทิ้งอาเราไม่ทอดทิ้งค่ะ อา
อืม
แล้วแหละคือเหมือนกับว่าที่บ้านมีคนเป็นหรือว่าเฮ้ยตัวฉันเองเป็นกลัวว่าจะเป็นภาระลูกหลานหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
อย่าเพิ่งกังวลใจค่ะอาจจะต้องมองหาว่าเอ้ยจะต้องทำยังไงต่อไปดีเราก็ขอแนะนำว่าณตอนนี้ค่ะก็คือมีในศาสตร์ขององค์ความรู้เรื่องการแพทย์แผนไทย
อืม แพทย์แผนไทย
เออ
ค่ะที่จะสามารถไปเติมเต็มใน
ครับ
เรื่องของการดูแลเติมเต็มในเรื่องของความรู้ที่จะดูแลคนในครอบครัวหรือว่าดูแลท่านเองถ้าหากว่าเป็นอยู่
ครับ
นะคะแล้วก็ดูแลญาติพี่น้องหรือว่าณตอนนี้คือญาติเราไม่เป็นแต่ว่าเฮ้ยคนรู้จักเป็นอะไรเงี้ยเราก็
อืม
แนะนำต่อ
สามารถ แนะนำต่อบอกต่อได้อันนี้ก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยค่ะ
อา ใช่ ค่ะ
เอาละครับสาระดีๆวันนี้ต้องบอกนะครับว่าการดูแลสุขภาพนะครับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับประคับประคองเป็นสิ่งสำคัญนะครับทั้งกายทั้งใจนะครับต้องไปคู่กันนะครับทั้งตัวท่านเองที่ป่วยอยู่หรือว่าลูกหลานที่ต้องดูแลท่านนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้นะครับเราสามคนนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ